มีจอห์นบัตโจสมคิดชำนาญศิลป์และกองหน้าตัวเป้าเนลสันโบนิยา เกมล่าสุดที่ไม่ได้ทำประตูนะครับแต่ถ้านับย้อนไป5เกมก่อนหน้านี้ยิง5เกมติดต่อกันนะครับ
เกมเริ่มนะครับการท่าเรือนะครับเสื้อสีขาวนะครับวันนี้บุกจากสุดนี่ สุโขทัยแพ้รวดเลยนะครับในการเจอกับท่าเรืออาแล้วครับจังหวะนี้บาโจเปิดมาเอาผ่านตัวแรกตัวสองแล้วยิง 1-0 ได้เลยครับโอ้โห อ้าวแต่ว่ามีธงล้ำหน้าครับ ได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูครับต้องดู เหมือนดีใจยังไม่สุดครับแต่ว่า 1-0 นะครับ ตรงนี้นี่ คือเนี่ยที่เช็คว่าล้ำไม่ล้ำอ่ะก็คือจังหวะของบาโจ้ครับตรงเนี้ย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือ ฟรีคิกปั่นไปเสาสองลูกนี้เอาโขกย้อนกลับมา กิติพันธ์เนี่ยออกไปแล้วไม่ถึงบอลแล้วนะครับจังหวะมงย้อนของชาลิโจ สุพนันเปิดมาเอาสวยเลยครับธีรศักดิ์หักเข้ากลางติดสลิงคานครับโอ้โหแล้ว บาลอสทาเดลี่ฟ้องว่าตัวเองโดนอัดล้มในกรอบเขตโทษนะครับแต่ยังเป็นบอลของท่าเรืออ้าวลูกนี้พลาดแล้วครับแล้วครับเนลสันโบริยาตอกส้นแล้วหลุดยิงโอ้โห ดีว่าตัวบล็อกชาลีคัฟยังมาทันนะครับทำให้ลูกยิงด้วยขวาไปเข้ามือสมพรยศครับ
จังหวะตอกส้นมาให้กับชวสิทธิ์นะครับวิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้ต้องรีบยิงเร็วด้วยนะครับ
นี้ทะลุมาถึงสุพนันแต่ว่าบอลแรกจับไม่ดี หักกลับคืนมาธีรศักดิ์ได้ปั่นโค้งโอ้โหจะเข้าอยู่แล้วครับเป็น super save ของกิติพันธ์แสนสุขนะครับปัดทิ้งออกหลัง
ของกิติพันธ์แสนสุข จับด้วยซ้ายครับแล้วก็ปั่นลูกนี้บอลกำลังจะเสียบเสาอยู่แล้วครับ ก็ถือเป็นโอกาส
เตะมุมโดยวรชิตครับเปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้วก็ติดจะซ้ำไปดีได้ไหมไม่ได้อีกโอ้โหจังหวะซ้ำของชาลีคาฟก็ยังติดครับ
ย้อนดูอีกครั้งครับจังหวะเตะมุมเข้ามาของวรชิตครับได้โหม่งลูกนี้บอลติดพื้นแล้วแต่ บอลตกพื้นแล้วนะครับแต่ตรงนั้นยังมีเลอสันครับช่วยบล็อก
จะโดนสวนแล้วครับโบดิยาให้กับบักโจ เลี้ยงจี้ใส่เฉลิมศักดิ์และซัดเลยครับลูกนี้บอลติดไซก้อยครับไม่ตรงกรอบ
ทีเด็ดเกมรุกของสุโขทัยครับจอห์นบัตโจมี1แอสซิสต์ไปแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้ แต่งบอลเข้าเหลี่ยมเท้าขวาเลือกยิงเองครับบอลมันไต่หลังเท้านะครับติดสายก้อยออกหลังไป
อ้าวเล่นสั้นครับลูกนี้แล้วหาเหลี่ยมยิงอยู่ได้ซัดบอลติดนิดนึงครับจังหวะของสมคิด เฉลิมศักดิ์ สุพนัน เปิดลูกนี้ครับทะลุมาเดี๋ยวว่าต้องลุ้นนะล้ำไม่ล้ำเล่นไปก่อนแล้วซัดลูกนี้โอ้โหติดเซฟอีกทีนึงยังไงแปะมาทาเดลี่ซัดตีเสมอครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องเช็คครับว่าจะมีธงหรือเปล่าจังหวะหลุดไปของธีรศักดิ์เผยพิมายตรงนี้ผู้ตัดสินให้เป็นสกอร์ไปก่อนนะครับ1-1ครับการท่าเรือนี้ อาจไม่ล้ำครับมี มีตัวทางไกลน่าจะเป็นแบ็คขวาสุรวิทย์แต่ว่าจริงจังหวะแรกติดเซฟและตรงนี้บดินนี่โอ้ถวายพานมาแต่ว่าบาลอสทาเดลี่เนี่ยยิงก็ลื่นนะครับ เดี๋ยวดูว่าจังหวะยิงเนี่ยลื่นครับแต่กลายเป็นดีครับโอ้โหถ้าตั้งใจยิงไม่ลื่นนี่อาจจะไม่เข้าครับ
โอ้โหแทบจะเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมนะครับ
เรือเตะมุมครับปิยราชปั่นเข้ามาลูกนี้ติดเอาแล้วคุกคิกกันลูกนี้ต้องระวังเอาสมพรรับหลุดโดนยิงสวนโอ้โหไม่เข้าครับ ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าฟาวอะไรด้วยนะครับจังหวะของ
มาปะทะกับสุพนันนะครับดูภาพช้าอีกครั้งครับ
คือตรงนี้สมพรนะปิยราชล็อกจังหวะหนึ่งแล้วมองยาวทิ้งบอมมาลูกนี้แล้วครับถึงบักโจ้ด้วยมีวรชิตขวางอยู่บักโจ้โยกหลอกวรชิตแล้วปาดเข้ากลางลูกนี้โอ้โห ยังติดกับจังหวะสุดท้ายชาลีคราฟ ความเร็วเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับโยกแล้วหายเลยครับแล้วปาดมาตรงนี้ จังหวะสุดท้ายชาลีคราฟเลยครับ เข้ามาดูว่าเกือบโดนนะครับทำไมสกัดที่น่าจะเสร็จนะครับ แล้วเหมือนจะ <laughs> จังหวะจะโดนฟาว ไปครับเสมอ 1-1 นะครับท่าเรือนำก่อนจากเนลสันโบนิยาครับทีมเยือนตีเสมอได้จากบาลอสทาเดลี่ครับ
ประตูตีเสมอเกิดขึ้นนาทีที่4
เยราชจะเปิดนะครับ เปิดด้วยซ้ายเสาสองเอาได้โขกด้วยบอลตรงตัวสมพรครับ แล้ว
ยังอยู่ในสนามนะครับ
เปิดมาจังหวะนี้สุโขทัยบาโจจริงโอ้โห มากิษณะเนี่ยลงมาแล้วไทยครับ
บอลเปิดมาของสุรวิทย์นะครับแล้วกฤษณะพักอกให้จอห์นบัตโจได้เอี้ยวตัวยิงครับบิดมากไปครับ คือมุมเสาแรกเนี่ยมีทั้งชาลี
สุรวิทย์เปิดใส่เลยครับลูกนี้เปิดไม่ดีเท่าไหร่ บอลทางซ้ายมีตัวเติม เปิดมาลูกนี้แล้วได้โขกแล้วก็โหขึ้นนำ2-1ครับตัวสำรองครับกฤษณะเกษมกุลวิไลครับ
ลงมาเป็นทีเด็ดของเจ้าบ้านนะครับมีโอกาส
ขวา โอ้แต่ตรงนี้ คือมีตัวล้ำแต่ว่าก็ตัวล้ำไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับบอลทะลุมาแล้วโอ้โหมงดีครับลูกนี้ชิงจังหวะมงก่อนตัวประกบนะครับ จังหวะนี้หลุดมาทางซ้าย เปิดเข้ากลางชาร์จไม่ถึงครับ
บอลขึ้นมาทางกลับซ้ายนะครับ เปิดเข้ามาโดยเลอสันนิดเดียวครับเกือบ
สุพนันทิ้งบอมยาวมาครับจังหวะนี้ ซาลินเปิดแล้วได้โขกโอ้โหบอลชนคานครับจังหวะของบาลอสทาเดลี่ครับ
สุพนันนะครับ สอชาลินแลบขึ้นมาไม่ล้ำอยู่แล้วครับ แล้วตวัดมาน้ำหนักพอดีพอดีครับตกใส่หัวของบาลอสทาเดลี่แต่ว่ามงไปชนคานครับ
ลูกนี้ ทดมาตอนนี้7 นาทีครึ่งแล้วครับบอลยาวจากเฉลิมศักดิ์ครับเปิดมาก็โดนโหม่งสกัดไว้ ได้ทุ่มนะครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบ90 นาทีครับเกมที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะครับ สุโขทัย FC ครับวันนี้เอาชนะการท่าเรือ FC ไป2-1นะครับ
สนามแห่งนี้ก็ยังเป็นทีเด็ดของสุโขทัยนะครับใน
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย